ตรงนี้มีคอกหนึ่งตรงนู้นคอกแตก แล้วก็นู้นคอกหนึ่ง นานี้มีอยู่3คอก4คอก3โล ชะโดนาของจริง ปูตัวเขียวปีเลย นะครับ ท้องมันโดนชะโดกัดนะเนี่ยครับรอยชะโดกัด นี่อยู่ที่ประตูน้ำ กลางคลองปะม้าครับผมใช่ไหม อ๋อบางเม่าประตูน้ำคลองบางเม่า นี่เรามาเอาเรือมาลงในนาครับ ในนาเลยน้ำท่วมมันมีคอกอยู่ พี่บอยพามา เขาบอกว่ามันมีคอกอยู่2-3คอกเดี๋ยวเราจะมาหาคอกกัน ถ้าไม่ดีก็จะย้ายลงคลองครับนี่เรามาดูปลาในนานี้ก่อนน้ำมันขึ้นนา ประมาณ3แถบ นี่ครับสภาพไม้ พี่บอยอยู่นู่น แต่เดี๋ยวเราเอาเรือลงไปลุยกับชะโดคอกกันครับ ไปครับ เจออยู่ที่คอกหนึ่งครับ เรือลงมาไม่ทันเห็น ไม่รู้มีตัวปะ ยุง น่าจะมีตัวเนี่ยแม่กด น่ามีตัว ข้างหน้ามีอีกคอกนึงครับผม คอกเมื่อเช้าไม่คอกมาลงมาที่แรกไม่กัด ลองดูคอกนี้ ว่าจะกัดไหม คอกนึงครับ มันคอกแตกเลย นู่นคอกนู้นอ่ะ ไหน เนี่ย ข้างในอ่ะ ไม่เห็นเลย กัดป่ะ ข้อแตกหมดแล้ว หาเจอบอยครับผมแล้วบอยเจอคอกนึงคอกนึง ตรงนู้นคอกแตกคอกหนึ่ง ลงเรือมาก็เจอเลย
เนี่ยมันคอกสองเนี่ยมันอยู่ออก แม่มันอยู่ห่าง
นี่อีกคอกหนึ่ง
เนี่ยไปแจกสองตัวเลย กัดใหญ่ตัวเล็กตัว ความน้ำหวานเลยกัด กัดไป10 ทีไม่โดน แต่มันกัดแปลกๆกัดเหมือนตบๆไม่กัดโดนเหยื่อ กระโดดกระเด้งกระดอนเลยครับ
ขึ้นคอดเปรียว ปลาคอดเปรียวอ่ะ
มาเที่ยว ก็แปลกนั่นเลย
ไม่มีอาการเลย
โอ้ยเดี๋ยววายพอหาเรือเลยแม่ห่างนั่นน่ะ เหลือตัวเดียววะ
ตัวโล
เฮ้ยมีเล็กตัวใหญ่ตัว บอกมีเล็กตัวใหญ่ตัว3 โลตัว2 โลแหละ หน้าเล็กขนาดคิด ตอนนี้แม่งกัดมันนี่อะไรมันออกกลางกัดยากจังวะ เกมตะกัวพี่หนักไปว่ะ
จมเหรอ
เออแม่งหนักว่ะ
ตัวเล็กจัด โดนแล้ว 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 โดนแล้ว3 โล เกือบ3อ่ะ
บอกแล้วมีตัวใหญ่ตัว
เรียบร้อย นี่ครับผมชะโดนายามเช้าหมานะบอย
หมายโกงอะไรหมายนา
<laughs> หมานะบอยครับ นี่ ชะโดนาของจริง ปูตัวเขียวปีเลย นะครับ จากชาโดครับผม งานชะโด นี่ครับเป็นปลาคอกนะอยู่ในนา ก็กว่าจะกัดได้ก็หลายที่อยู่ครับผม สีสวยมากตัวนี้ ประมาณ2 โลปลายๆครับฝากผลงานด้วยครับผมกับเจ้าชาโดราชาไหมแตก นี่ครับน้าบอยพามาโดนแล้ว เชียบ
ไลเกอร์ครับไลเกอร์
เอ้ยไลเกอร์ไลเกอร์ไลเกอร์ล้มไปแล้วเลย อดแดกตรงนี้มีคอกหนึ่งตรงนู้นคอกแตกแล้วก็นู้นคอกหนึ่ง นานี้มีอยู่3 คอก4 คอก ลองดูกัดมีคอกไหนกัดไหม แต่คอกเนี้ยเหมือนจะไม่มี ไม่ว่าเปรียวๆเขาเนี่ย มันขึ้นแบบ เหมือนไม่มีแม่ ไม่มีอาการตีมาพักนึงแล้วเขาเนี่ย แต่ของนู้นตีที่บอยตีมีอาการอยู่ก็เลยไปแย่งเขาตีครับ ไม่ได้แย่งหรอกแต่บอยตีไม่ถึงแล้วผมก็เลยเอาเรือไปตี แล้วก็กัดผมแล้ว แต่ก็ขึ้นคล้ายๆกันหมดเลยนะข้อ อาการมันดูยากครับ ถ้ามันขึ้นกลางๆอย่างเงี้ย ไม่น่าจะมีใครตีมันได้นะ ลองตามดู เฮ้ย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 มีแม่เว้ย จะดันมาถึงนี่ไม่ได้นะเห็นเรือกู มีป้าปาดตามมาวะ ห้องนี้มีครับ มันตามมาเกือบถึงเรือ แม่อยู่ห่างๆ กัดแล้วกัดแล้วไทโตด้วยไทโตด้วยไทโตด้วย ไทโตด้วย มีสายด้วย น่าจะสายสามครับตรงนี้ น่าจะมีสามครับอย่าหลุดอย่างเดียว ตัวปลาป่าแทน <laughs> ตีข้อโดนปลาป่า น่าเป็นช่อนนะ ช่อนใหญ่หรือเปล่า ช่อนใหญ่ครับ เดี๋ยวให้คอกมันเข้าที่ก่อน ก็ตีคอกอยู่นะ ปลาป่ามาไงไม่รู้ อ๋อใสสวยเลย ว้าวว้าวว้าวคอกตื่นหมด นี่ครับผม ใช้สวยด้วยการชาโด ตีคอกอยู่นะฮะแล้วก็สลับมาตีเลาะชายนี่ดูโดนปลาป่าครับผม โดนปลาช่อน นี่ไซส์ประมาณ 8-9 ขีดเลยครับท้องมันมีรอยกัดด้วยเนี่ย ท้องมันโดนชะโดกัดนะฮะเนี่ยครับรอยชะโดกัด ครับฝากผลงานครับกับเจ้าชาโดราชาไม้แตกวันนี้มาเอาเรือคายักมาลง กันในนาเลยครับผมนาน้ำท่วม ก็เจอหลายคอกอยู่ครับเดี๋ยวลองตามดู โอเคครับฝากผลงานด้วยครับผมนะเจมส์ Fishing เชียบ คอกนี้ออกมาแล้วนะ มันหายไปพักนึงครับคอกนี้ ไม่รู้ไปโผล่ไหน แม่ไซส์3อยู่ ขาไปแดกเลย เริ่มดุเริ่มดุ เริ่มดุครับเริ่มดุ เริ่มเอาละเริ่มเอาละ ม้วนมาใต้น้ำแม่งวิ่งมันดันใส่เลย โดนแล้วครับ ใช้สวยด้วย จะหลุดแล้ว ใช้เป็นเหยื่อใต้น้ำครับผม ถือใต้น้ำ เฮ้ยเฮ้ย ไอ้สี่ครับผม ตัวนี้ กัดเหยื่อใต้น้ำโอ้ยมันโดนมาแล้ว ก็ว่าอยู่มันกัดไม่ค่อยนี่ นี่ครับมันโดนมาแล้วครับเนี่ยรอยแผลมัน กัดใต้น้ำครับผมเสร็จเลย กัดเหยื่อผิวน้ำผมไปหลายตัวแล้วครับแล้วมันกัดแบบเราระแวง กัดไม่เต็มที่ครับ ผมเลยต้องเอาใต้น้ำลงเพราะเดี๋ยวฝนจะมา ผมตามมาประมาณชั่วโมงนึงตัวนี้ เข้าเต็มครับไม่มีหลุด ได้แล้วไปสี่ โทฟี่แล้วนะวันนี้โทฟี่ของที่ตกมาแล้วเจอจากไซส์3ครับผมเพิ่งจะเจอไซส์4เนี่ยตัวนี้ ครับ4โลเลยตัวนี้กับ spinnerbait ครับผมค่ายไหนไม่รู้ ฝากผลงานด้วยครับ นี่ แล้วกัดเหยื่อผิวน้ำกัดชาโดอยู่หลายทีครับผมประมาณ 3-4 ทีอ่ะมันเอาเหยื่อไปกินเลยเอาขาไปกิน แล้วก็มันลมมาครับผมก็เลยต้องรีบตัดสินใจเอาตัวขึ้นมาก่อนครับ นี่ครับ ฝากผลงานด้วย ผมนะเจมส์ Fishing เชียบ นี่ถึงบ้านเรียบร้อยครับผมวันนี้ ก็ไปตะลุยหมาย นาน้ำท่วมมาครับผม สไตล์ คนอื่นเขาก็จะไปแบบมอไซค์นะมอไซค์แล้วก็ถังอยู่ข้างหลังนะเนี่ยผมไปเนี่ยเอาเรือไปลงแม่งเลย นี่ เพิ่งถึงบ้านครับผมครึ่งวันพอวันนี้ ก็ผลประกอบการก็ ปลาชะโด2ปลาช่อน1ครับผม ปลาคอกนะครับ ตรงนี้ก็ฝากผลงานนะครับกับเหยื่อเจ้าชาโด ราชาหมายแตกครับผม วันนี้ก็ถึงบ้านแล้วครับ ล้า แล้วคนอื่นเขาไปกันนะ คันละคนละคนครับผมงงอ่ะเจอผมก็งงหมดอ่ะ ว่าเรือไปลงแม่งเลย ครับ ฝากผลงานด้วยครับผม ขออนุญาตเก็บอุปกรณ์ก่อนนี่ครับ ลากไป วันนี้ไปก็ประมาณ20โลได้ ระยะทางนะ20โล พอจะถึงหมายก็ประมาณ20โลครับผม ไปลงแค่นาน้ำท่วมครับ แล้วก็ขึ้นมาลงคลอง คลองไม่มีตัวเลยไม่โดนปลาเลย แล้วก็กลับบ้านเลย พอแล้วครับฝากผลงานนะครับผมนะเจมส์ Fishing เชียร์